มือโปร จ้างได้นะคะ
ได้
<laughs> อะไรนะมือรับจ้างมือรับจ้าง
รับจ้าง
มือกลางมือกลาง ใหญ่สุดเลยมั้งอะ หรือว่า 24
วินี่วันที่ 19ดูดิ 19 ยังใหญ่
24อยู่ไหนปกติ24ใหญ่นี่
อุ้ย10 24ยังเล็กไอพี่
เฮ้ย อายแชโดว์อาย แชโดว์แน่นอนมันยาว
เดี๋ยว
ฮะ
เนี่ย นี่ไงมันมีที่เก็บ
เฮ้ย23อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มีอีกเหรอ
ไม่ใช่
13
<laughs> เราแค่ หนูก็บอกแล้ว
ก็นึกว่ามันไม่มีไง พี่บายโยนเหรอไอ้ตุ๊กตาเต้น
เดี๋ยว อะไร
อ่ะพี่ให้
คืออะไร
ทุกคนสวัสดีค่ะกลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะ วันนี้มีสาวน้อยมาให้กำลังใจทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาจัดต้นคริสต์มาสกันอย่างที่ได้ ขอมาแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปว่าเดี๋ยววันนี้เราจะจัดต้นคริสต์มาสกันหลายๆคนถามหานะเมื่อไหร่จะจัดสักทีนะคะบียังไม่มีเวลาว่างนะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดกันแล้วก็ คือยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยเพิ่งจะแกะกล่องไปเมื่อกี้เนาะวันนี้เรามีสาวน้อยมาช่วย Come on baby <laughs> ได้ยินเสียงเลยใช่ไหมทุกคนมานี่แล้วมาเดี๋ยววันนี้บีจะให้น้องแป้งมาช่วยจัดนะแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมีรางวัลให้ด้วยนางยังไม่รู้ <laughs> นี่บอกในกล้องแล้วเนี่ยนางยังไม่รู้ว่าวันนี้นะบีจะให้ของขวัญด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดกันเลยทุกคนเดี๋ยวบีจะให้ดูก่อนว่า บีได้เตรียมอะไรมาบ้างก็ส่วนมากของที่มีเนี่ยก็คือจะเป็นของเก่าเกือบทั้งหมดที่ของใหม่ก็จะเป็นเฉพาะต้นคริสต์มาสอย่างเดียวเนาะก็เดี๋ยวให้ดูของเก่ากันเลยนี่อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่แบบว่าบีเพิ่งเอาเข้ามาเมื่อกี้เนาะคือมีของเก่าแบบเยอะแยะมากมาย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของใหม่ซึ่งซื้อมา นี่อันนี้แบบถูกมาก มันโฟกัสหรือเปล่า นี่ ประมาณ5 ยูโร วันนี้ธีมของเราก็จะเป็นแบบว่าสีอะไรเนี่ยแป้ง <laughs> สีบลอนด์
บรอน
บลอนด์ไหม
ใช่บรอน
สีน้ำสีเงินสีบลอนด์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดกันเลยอันนี้คือต้นคริสต์มาสที่ซื้อมาใหม่นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปนี่ อ่ะลุยเลยจ้ะ
เฮ้ยมันมีสามส่วน
สวยเหรอเอาหรือสี่แป้ง อันไหนก่อนล่ะอันนั้นก่อนละมั้ง จ้างได้นะคะ <laughs> อะไรนะมือรับจ้างมือรับจ้างมือกลางมือกลาง ไม่ธรรมดา มือเปิดมือเปิด นี่ทุกคนต้นคริสต์มาสของเรา เรากำลังคิดอยู่ว่าจะเติมต่อดีหรือเปล่านี่นะคะบีไม่อยากได้ไอ้ที่มันเป็นพันๆขึ้นไปเนาะปีนี้นะคะซึ่งมันพันๆก็อยู่ตรงนั้น นู่น ความมุดก็มาความมุดก็มา
ความพยายาม
<laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ดู น้องแป้งเอานี่ไปพันให้เรานะทุกคนคือแบบว่าพยายามที่จะไม่ให้มันเห็นขาสีดำอ่ะเนาะต้องพันน้องไว้นิดนึงแต่เดี๋ยวเราจะเอาพวกว่า อะไรนะพวกต้นตัวเขาเรียกว่าอะไรล่ะนั่นแหละเดี๋ยวจะเอามาวางไว้ตรงนี้ นี่นะทุกคนข้างหลังก็คือที่เราจัดเสร็จแล้วนะคะ มานี่ <laughs> ผู้ช่วยมือโปรของบีน้องแป้งนั่นเองจริงๆน้องแป้งมีความแต่งคือแบบได้สวยมากแต่จริงๆคือในกล้องมันดูไม่ค่อยใจนี่เท่าไหร่นะแป้งเนาะแต่จริงๆคือสวยมากทุกคนแล้วมันใหญ่มากมันมีหิมะคือแบบว่า
พูด สวย
มันมีหิมะพร้อมนะข้างหลังนี่เห็นไหม มันมีความสวยสวยงามแต่มันดูเล็กกันในกล้องก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวบีจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะว่าแล้วก็ข้างล่างเราก็มีความตกแต่งแบบ
ไม่เล็กหรอก
สวยงาม ประมาณนี้ได้ feel ไปอีกแบบเนาะ
ใช่
ได้ feel ไปอีกแบบแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ความรู้นิดนึงช่วงนี้นะคะก็เป็น หลายบ้านเนาะบ้านแป้งก็ไอ้นี่แหละบ้านแป้งก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยบ้านวีก็เพิ่งจะแต่งเนาะก็
ใช่
การตกแต่งต้นคริสต์มาสอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยเนาะก็ ช่วงนี้เนาะเขาก็เริ่มตกแต่งกันแล้วก็เขาจะเก็บ ก็คือวันสุดท้ายวันที่6เดือนตั้มไมกู
ตามิกู เอ่อมกรา
มกรา <laughs> มกราคมใช่ก็คือวันที่6วันสุดท้ายนะคือต้องเก็บให้หมดเลยใครมีต้นจริงต้นปลอมต้นอะไรก็คือต้องเก็บให้เรียบเลยมันเป็นธรรมเนียมของเขาเนาะ
ใช่
ก็คือวันที่6วันสุดท้ายเนาะนั่นแหละเราก็เลยต้องเก็บเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีก็เลยไม่อยากจะบอกว่าตกแต่งอะไรมากมายมันก็แต่งเยอะมันก็สวยแหละเราก็ต้องนึกถึงวันที่เราเก็บด้วย
ลำบากตอนเก็บ
<laughs> ลำบากใช่ลำบากตอนเก็บไงตอนนี้สวยไงคือว่าถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูไงมันสวย ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนมาเดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้เป็น
มาเกะ
ปฏิทินคริสต์มาส
ปฏิทินคริสต์มาส
ปฏิทินคริสต์มาสบียังไม่ได้แกะเลยมีคนถาม
ผ่านไปแล้ว4 วัน
ผ่านแล้ว4 วันใช่วันนี้บีเพิ่งจะอัดคลิปวิดีโอนะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู ว่าอันนี้มันเป็นอะไรอันนี้เป็นปฏิทินคริสต์มาสที่ เป็น cosmetic
Cosmetic
ไปหา น้ำหอมแล้วมันไม่มีทุกคนมันไม่มีน้องแป้งวันที่1เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆวันที่1อยู่ไหนคะ
วันนี้วันที่1
โอเคแกะเลยแกะเลยเฮ้ยมันมีอ๋อมีอย่างนี้เหรอ
มันเปิดออกไง
ว้าวนี่จ้ะ
มาเราเก็บวันแรกก่อน
แกะวันแรกโอ้ยแกะ4 วันแล้ว ได้แกะ4 วันแล้ว
โอ
อะไรอะ
้
อะไรอะ
เป็นเหมือนแบบ ไฮไลท์ปะ
เหรอ
ไฮไลเนอร์เหรอ
เหรอ
เก็บไม่ออกนะ
นี่ขนาดเขาติดไอ้นี่เปล่าติดกาวข้างหลังข้างล่างอะ
นี่ไง
นี่มันคืออะไรน้องแป้งเหรอ
นี่ เหมือนไฮไลท์ปะไม่แน่ใจแต่มันเป็นสีขาวอะ ขาว
แป้งเหรอน่าจะเป็นแป้งนี่
แป้งอะ นี่ไง น่าจะเป็นแป้งใช่แต่สีขาว
ใช่แต่สีขาวมากเลยนะลองนะจมูกไฮไลท์จมูก
อย่าว่าแป้ง
อ๋อแป้ง
ใช่แป้งอย่างวอกอะใครจะทาเนี่ย
ก็แป้งผิวขาวอ่ะทาไปเลยเอากลับไปด้วย1 อัน
เดี๋ยว ดูดิ อย่างขาวอะ
ขาวมาก
แล้วดูนะบี
แป้งเขาจะหาว่าไปแล้วสงกรานต์
เอาไปไปไปทำได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขาวเกินขาวเกิน
ไม่ได้อะวันที่ 2อยู่ไหนวันที่2
วันที่สองวันนี้
โอ้โห ทาทีนี้เขาถามเป็นเรื่องสงกรานต์มาเหรอคะ
ใช่เราต้องทาไปเล่นตรงนั้น
อะไรอ่ะ
ลิปสติก
ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ ลิปสติก
ลิปสติกมินิลิปสติก
เหรออ่ะเปิด
น่าจะสีชมพู pink ไหมไม่แน่ใจอุ้ยมีสองแท่ง
หุยสอง สองสองนี่
สองแท่ง
เฮ้ยมันใช้ได้จริงหรือว่าจะทาผสม สี matte ปะ
น่าจะใช่
สวยอ่ะ เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกกันเลยนะ
นี่ไงสีแดง
มันเป็นสีชมพูแดงอะไรประมาณเนี้ย
สีใช่สีแดงแดงมีความชมพู
สีออกชมพู ไหนลองอีกอันเดี๋ยวนะ
ต้องลอง
ได้ เฮ้ยสีสวย
สีสวย
แบบกำ สีมะเหมี่ยวสีนี้
สีนี้สวย
สวย
ชมพูชมพู
อู้ข้างล่างวันที่2คุ้มเลยทุกคน นี่
สวย
แล้วก็เดี๋ยวไปวันที่3 เลยจ้ะ
วันที่ 3เราอยู่ไหนอะ
ไหน ไหนไหนไหน สามสามมีกระเป๋าข้างบนอ่ะ เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงเอ้ยอันนี้น่าจะลิปสติกปะ ดูจากทรงละ
ทำไมมันเอามันยาวเหรอเฮ้ยเผื่อเป็นน้ำหอม่
ใช่เป็น เอ้ยไม่ใช ที่หนีบ
จริงเหรอแหนบเหรอ
ที่หนีบ ที่
แหนบ อันนี้คุ้มอ่ะ คุ้มอ่ะ เดี๋ยว
เอออันนี้
แหนบเหรอ
ได้แหนมอะ
ทำไมมันน่ารักอย่างนี้วะเนี่ย
เอาไว้ถอนนะบีเอาไว้ถอนหนังรักกันแล้ว
เฮ้ยขนจักรแลไม่มี แป้งไว้ถอนขนคิ้วไหนดูเฮ้ยเฮ้ย
เจอคนคิ้วหนูเยอะมาก
แล้วมันเล็กน่ารักมากอะทุกคน
ได้
คือแบบพกพา
เด็ก กระจิตเดียวดูดิ
โอ้ย
อุ้ยแล้วรูปมันสวย
เล็กมากเลยอะสวยมาก
อันเล็กนิดเดียว
เฮ้ยมันเป็นลาย polka dot อะ
ใช่
มา เดี๋ยวมาวันที่ 4วันนี้โอ้ยใหญ่
มาดูวันที่สี่ อันนี้ใหญ่
กระจก อันนั้นพี่ว่ากระจกแป้งว่าอะไร
หนูว่าน่าจะเป็น อายแชโดว์ไหมที่แบบเป็นช่องช่องช่องอันนี้มีลุ้นอันนี้มีลุ้น
โอ้ เดี๋ยวมาลุ้น
ต้องดู
เดี๋ยวมาลุ้น เดี๋ยวมาลุ้น
นะนะ
เหงื่อแตกแล้ว
คืออะไร
เฮ้ย ไอที่ไอติ๊กเกอร์ติดเล็บ
อ๋อไอติ๊กเกอร์
เฮ้ย มันดีอะมันมีแบบเยอะมากเลยอะ
ใช่ติ๊กเกอร์ติดเล็บ สวยน่ารักเนี่ย ใช่อันนี้น่ารัก
มันเป็นรูปต้นคริสต์มันจะเป็นอะไรของเกี่ยวกับคริสต์มาสทั้งหมดเลยอะ
ใช่ดูดิ
อุ้ยน่ารัก
น่ารัก ละมุน
อุ้ยน่ารักมาก
ดูดิมีแต่รูปน่ารัก ละมุนละมุน
เราไม่จำเป็นต้องติดไอ้นี่ไหมเราไม่จำเป็นต้องติดเล็บก็ได้
ใช่ไม่จะเป็นหรือว่าทาเจลอะ
เราก็ติดหน้า <laughs> เราก็ติดหน้าติดเลย
ใช่ทาเล็บแล้วก็เอาเนี่ยไปแตะอุ้ยน่ารัก
เออ อุ้ยน่ารัก
อันนี้ละมุน
อุ้ยดีอะอยากจะแกะวันที่ <laughs> อยากจะแกะวันที่ 5
อันนี้ใหญ่มาก เฮ้ยใกล้จะคืนยังอะ
เฮ้ย ได้นะ เอาไงดีเฮ้ยคลิปมาออกวันที่5พรุ่งนี้
เอาไงดี คีบอกพรุ่งนี้ก็แกะวันที่5 เลย
เราก็แกะวันที่ 5เลยใช่ คลิปจะออกวันเสาร์นะคะทุกคนก็หุยอันนี้ใหญ่มากเลยแป้ง กระจก
ไม่ใช่
อายแชโดว์
อันนี้แชโดว์เหมือนเดิม เฮ้ยแต่นี่มีลุ้นไอ้วันที่ 5
กระจก กระจกมันใหญ่อะ ใหญ่สุดเลยมั้งอะ หรือว่า 24
วินี่วันที่ 19ดูดิ 19ยังใหญ่
24อยู่ไหนปกติ24ใหญ่นี่
อุ้ย
เฮ้ย
14ยังเล็กไอ้บิ
อายแชโดว์ไอ
ไอแชโดว์แน่นอน
มันยาว
เดี๋ยวลุ้นอันนี้
อันนี้กระจก
ไม่ใช่กระจก
กระจกกระจก
ไม่ใช่ อะไรเนี่ย ติ๊กเกอร์เหรอ ติ๊กเกอร์ ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
คืออะไรอะ gift tag
อ๋อ
คืออะไรอะ
เอาไว้เวลาเราเขียนแบบ
อ๋อการ์ด
กันการ์ดใช่อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนดูมันเป็นการ์ดทุกคนมันเป็นการ์ดเออนี่
นี่ การ์ดแบบ
คือในเนี้ยมันจะมี8ชิ้น
อันนี้เขาเรียกอะไรต้นตัวอะไรอะ
ไอ
ภาษาไทยอะ ไอเนี้ยตัวขนม
<laughs> มันเป็น
ขนมอะไรสักอย่างอะ
ขนมมันเป็นขนมอ่ะเออ
ขนมคริสต์มาสอะ
เอออันเนี้ยเวลาเราให้ใค่รเวลาเราให้ใครเราก็แบบว่าเขียน
นี นี่มันก็จะเขียนแบบ to ถึงใคร
ให้น้องแป้งนะอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างงี้ใช่ เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ดี
to แฟน to สามี
to แฟน to สามีอะไรอย่างงี้
to คนที่สองเนี่ยแป้งมีไหม
ได้ คนที่สองคนที่สาม
to กิ๊ก <laughs> to กิ๊กเอาไม่โฟกัสอีกแล้วโอ๊ย to กิ๊ก to อะไรก็ว่ากันไป
ถูกกิ๊กก็ว่ากันไป
อุ้ย มันดีอ่ะ
ละมุน
โอ้ย ใจเราก็อยากจะเปิด
อันนี้ใหญ่ใหญ่มาก
จริงเหรอใหญ่ขนาดไหน ขอบ
เท่ากันกับอันนี้ปะ
โอ้โหใหญ่กว่า
ไม่ใหญ่กว่า
โอ้ย
ที่เหลือก็กระจิก
เออที่เหลืออุ้ย
วันที่ 21อุ้ย21 ใหญ่
คาดเดาไม่ได้เลย ไหน
เนี่ย
เหรอ
ใหญ่กว่า 19 ปะ
มันดูไม่ค่อยออกเนาะคือเขาทำดีมากเลยอะ ทุกคน
สวย
ดิงเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดูค่ะ มันมีความแบบใหญ่อลังการมากเลยดู วันนี้ดีมากคือมันเป็นของที่แบบได้ใช้จริงๆของที่ได้ใช้จริงๆเนี่ยยังงงอยู่มีความแบบทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ล่ะ
ใช่ของได้ใช้ ละมุน
เฮ้ย
เฮ้ยในนี้มีอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยในนี้ก็มี มันของวันที่เท่าไหร่เนี่ย
อ้าวใช่เหรอ
ไม่มีนี่ มันไม่เห็นบอกเลยแต่ทำไมมันมีโค้ด
เฮ้ยอยากดู
นี่มันติดไอ้นี่ไว้ด้วย
ติ๊กเกอร์แล้วก็แกะเลยแกะเลยแกะเลย
แต่ไม่มีวันที่นะ
เออไม่เป็นไรอันนี้อาจจะเป็นโบนัสพิเศษก็ได้
จริงเหรอ
เออแล้วฮะอ่ะเราแกะคนละอัน
ไม่ได้
แอบแกะไปก่อนเราก็แอบแกะได้ เฮ้ย
การ์ดอะไรอะ
เอ๊ะแป้ง
คืออะไร คืออะไร
เดี๋ยวให้ดูเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอันนี้จะติดไปวันที่11
ใช่ไหม อ๋อติดไปงาน
ทุกคน1 2 3นี่ ดูค่ะ ดู
อันนี้ก็น่ารัก
แป้ง
โอ
ไอ้ที่ติดโอ้ใช่
้พอนี่ เป็นสีแบบฟุ้งฟิ้งดูอันนี้เป็นไง อันนี้ก็เก
ได้
๋
เฮ้ยมันเป็นไอเนี่ยเป็นอะไรนะฮาน่า
ติด ใช่ที่แบบติดตามตัว
เขาเรียกว่าฮันน่า
ไม่รู้
ฮาน่าฮันน่า
body tattoo อะ
tattoo ใช่ใช่ใช่ body tattoo
เก๋นะทุกคน
อุ้ยมันเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้เลย
แต่มันมีที่แกะตรงนี้อีกอัน
เฮ้ยดี ฮะ
เนี่ย นี่ไงมันมีที่แกะตรงนี้
เฮ้ย 23อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มีอีกเหรอ
ไม่ใช่
13
<laughs> เราแกะ
ว้าว
หนูก็บอกแล้ว
นึกว่ามันไม่มีไงนึกเอาเมื่อกี้ก็ดู3รอบ4 รอบนะ
ใช่ก็ดูมันไม่เห็นเบอร์หนูก็ว่าทำไมตรงนี้มันมี
โอ้มัน 23อ่ะเราแค่เก็บไว้ก่อนเผื่อไม่รู้
แล้วก็ยัดเข้า
13อันนั้น23อันนี้13โอ้ย
ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรเราแกะวันนี้เราก็ลืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็ลืมไปว่ามันเป็นในนี่เนาะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นใหม่อู้กว่าจะอีก2อาทิตย์แป้ง
นี่ก็
มันก็ได้ลุ้นอยู่
เก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยทำไมเรามองไม่เห็นวะ
ไม่น่าล่ะมันปิดไว้เราก็
<laughs> เราก็นึกว่าเป็นโบนัสพิเศษ
ไม่พอดีตรงนี้ยังไม่แกะเราแกะข้างบนไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกใช่ เย้เราก็ได้
สรุปเราก็ได้3อย่าง4 อย่างค่ะ
4 อย่าง4อย่างแล้วก็แหนบ
นี่
ไม่ค่อยโฟกัสนี่น่ารัก
อันนี้น่ารักน่ารักนี่ดิบนะ
แหนบ
แต่อันนี้ไม่น่าได้ใช้เนี่ย
ให้แป้งไป
อย่างขาวเลย
<laughs>
ดูผิวขาวอยู่แล้วอันนี้อย่างขาวอะ
ขาวเวอร์
ใครจะได้ใช้อ่ะไม่เข้าใจ
แป้งมันต้องใช้เป็นจุด
โอ้โหจุดทายังไงก็ไม่รอด
ทาจมูกอะเป็นไฮไลท์อะเอาจริง
อ่ะแป้งขาวอยู่แล้วอ่ะเออคิดเอาเหอะ คือแป้งขาวอยู่แล้วแป้งทายังขาวอ่ะ แล้วนาพีจะเลียไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยฆ่ากันจะชัดเลยวันเนี้ยไหนนะ
อะลอง
กลัวแป้ง แล้วยังจะมาทาอีกเหรอใช่เหรอแป้ง
ดู ยังขาว แป้งว่าแป้งขาวแล้วนะ
ทุกคนดู ไม่ได้อ่ะไม่ได้
ฝรั่งก็ใช้ไม่รอด
เด็กฝรั่ง
แต่มันก็เขียน power
Powder mini matte
อะดูยังไงก็ขาวอ่ะทุกคนว่ามันขาว
fixing powder fixing powder fixing powder ก็เหมือนกับบอกว่าเอาไป
โอ้ก็บอก
แป้งเวลาทานี่คือว่าไม่ต้องใช้ไฮไลท์ตัวอื่นเลยอะทุกคน
ก็บอกอะเห็นตั้งแต่800เมตร
ค่ะคันชัดๆโห
แต่อันนี้ดี อันนี้สวยอันนี้
คือแบบสุดๆไปเลยอะเฮ้ยลิปอะลิปดีมาก
ดิบดีเนื้อ
แล้วก็เนี้ยน่ารักมากเลยอะ
อันนี้ต้องไปติดไปทาเล็บปะ
อันนี้น่ารักมาก
<laughs> ใช่น่ารัก
น่ารักมากอะไม่เคยเห็นเล็กขนาดนี้มาก่อนอะ
ดูดิสีสวย
แล้วก็เบลอ
แต่เนื้อดี ใช่
เฮ้ยมันไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ด้วย
ไม่ค่อย
โอเคอยู่นะว่าไปเนาะ โอ้ใช่ เฮ้ยแป้งเวลาให้ใครนี่ก็ได้อยู่นะเนี่ยมีให้เขียนใครไหม
No no
อันนี้นะเบียร์ไว้เขียน อันนี้แป้งของอื่น คนอื่นคงไม่รอดเลย
คน
คนอื่นคงไม่รอดแล้วแป้งให้แป้งเถอะ
แป้งก็ไม่รอด <laughs> ยังขาวอ่ะ
มันขาวอย่างนี้มันเนี่ย แล้วมันติดด้วยนะดู
ใช่ก็ติดด้วย
ก็ของเอเซนต์เนาะก็อย่างว่าแล้วมันก็ติดแหละแบบเนาะ อย่างว่า แป้งอย่าเปิดอีกเนาะ
จ้า เปิดให้ครบเลย
แล้วก็ซื้อมาใหม่
แล้วก็ซื้อมาใหม่
แล้วก็ซื้อมาใหม่ มันยัง ทุกคนต่อไปก็จะเป็นคิวของนี่ เดี๋ยวเราจะมาขูดกันนะคะ วันนี้จะขูด4วันรวด4วันรวดเลยที่หนึ่ง วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนี่วันที่หนึ่งอยู่นี่ เราจะมาขูดกันอันนี้คืออาราปะก็คือฉลากนะทุกคนฉลากเขาก็จะมีเดี๋ยวบอกก่อนว่าถ้าสมมติว่าเราขูดอย่างเช่นว่าหัวซานตาคลอสได้9หัวเงี้ยก็จะได้ 20,000 ยูโรแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะได้เทียน <laughs> เทียนอ่ะจะมี2อันถ้าขูดได้2อันก็จะได้5ยูโรอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นหัวลูเซียอันนี้ลูเซียหลายคนก็รู้จักว่าได้2หัวก็จะได้10ยูโรแล้วก็การกิก็คือลูกอมถ้าได้ลูกอม3อันอย่างเงี้ยก็จะได้20ยูโรมันก็จะขึ้นเงินไปเรื่อยๆทุกคนได้กล่องของขวัญก็จะได้ 4กล่องได้100ยูโร ปีนี้ขอให้ได้กล่องของขวัญมาเดี๋ยวเรามาเริ่มวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งอยู่นี่ ลุยนี่วันที่หนึ่ง
มาลุ้นกัน
มาลุ้นกัน กล่องของขวัญเถอะ โอ้ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสนี่โอ้ยได้ 1,000 ยูโรหรือเปล่าแต่ว่ามันก็แค่ต้นแรกหนึ่งโอเค วันที่สอง วันที่สองอยู่นี่ นี่วันที่สองอยู่นี่ โหคริสต์มาสเถอะปิปริ นี่ก็คือขนม
ขนม
ขนมอยู่นี่3อันก็จะได้50ยูโรอันแรกเราก็มีชัยไปก่อน1อันแล้วก็วันที่สามนี่ วันที่สามอยู่นี่ ซูดาน
หัวใจ
หัวใจ อู้หัวใจถ้าได้8อันก็จะได้ 5,000 ยูโร ไม่ถึงหรอกเชื่อเหอะไม่มีหรอก แล้วก็วันที่สี่อยู่นี่ โอ้ย
ต้นคริสต์มาสมาอีกต้นหนึ่ง
ต้นคริสต์มาสอีกแล้วนี่ ได้2อัน คุณวันที่5ไปด้วยเลยเพราะเราเปิดวันที่5นี่ วันที่5ลิปปู ธงชาติฟินไหนล่ะนี่ถ้าได้ธงชาติก็จะได้500ยูโร มันก็ อันเดียวก่อน ก็จะประมาณนี้วันอื่นเราก็รอเดี๋ยวบีจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆเนาะก็จะประมาณนี้ 3-4 วันก็จะมาขูดให้ดูทีหนึ่ง นี่ ก็จะประมาณนี้เลยฉลาก10ยูโร นี่นะ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เย่ทุกคนถ้างั้นนะคลิปนี้บีก็ไปแล้วเนาะกับน้องแป้งนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบีขอบคุณทุกคนที่ติดตามเสมอมาแล้วก็ขอบคุณน้องแป้งด้วยวันนี้เป็นแขกกิตติมศักดิ์มาช่วย ทำต้นคริสต์มาสเนาะโปรมากแล้วก็มาช่วยแกะของขวัญมาลุ้นของขวัญกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปนิดๆหน่อยดื่มกันนิดๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งน้องแป้งกลับบ้านละโอเคถ้างั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย พี่แป้งไม่เจอกันนานเลย บ๊ายบา
คิดถึงแบงค์เหรอ
ยคิดถึงแป้งนะบ๊ายบาย
Yes สวย
สวยจริงๆเนาะ มันไม่เยอะอะแป้งกำลังพอดี นี่หลังจากที่ ใส่ไฟเสร็จแล้วจ้ะสวยงามมาก
เมื่อกี้เราลืมนะคะ
<laughs> เมื่อกี้เราลืม พี่บายโยนเหรอ
เดี๋ยว อะไร
อ่ะพี่ให้
คืออะไร โอ้ พี่บี
เราต้องเป็นครอบครัวเดียวกันใช
อ๋อเหมือนกันเหรอ
่
โอ้ยสวย
ใส่ดูซิได้เปล่าหรือว่าต้องอันใหญ่กว่านี้